สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับพี่แกรมในรายการ เรื่องเล่าคืนหลอนอีกครั้งนะครับ คืนนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นขึ้นมาอีกแล้ว เหมาะเหลือเกินกับการนั่งฟังเรื่องราวที่จะทำให้คนรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสประสบการณ์สุดหลอนที่เกิดขึ้นในสถานที่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับ นั่นก็คือลิฟต์ครับ และเรื่องราวในคืนนี้มาจากคุณเพลินตาครับ สวัสดีครับคุณเพลินตา
สวัสดีค่ะพี่แกรม หนูขอแทนตัวเองว่าเพลินนะคะ
ยินดีครับคุณเพลินตา ฟังจากน้ำเสียงแล้วดูเหมือนคุณเพลินตายังไม่หายจากอาการตกใจเลยนะครับ เรื่องราวของคุณเพลินตาเกี่ยวกับผีในลิฟต์นี่เอง อยากให้คุณเพลินตาเริ่มต้นเล่าให้เราฟังเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ1ปีที่แล้วค่ะพี่แกรม หนูเพิ่งย้ายไปทำงานที่บริษัทใหม่ ซึ่งอยู่ในตึกสูงแห่งหนึ่งย่านใจกลางเมืองค่ะ ตึกนั้นค่อนข้างใหม่ทันสมัย มี 25 ชั้น แล้วบริษัทหนูอยู่ชั้น 13 ค่ะ
ชั้น 13เหรอครับ เป็นชั้นที่บางคนถือว่าไม่เป็นมงคลเลยนะครับ
ใช่ค่ะพี่แกรม ตอนแรกหนูเองก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันค่ะ เพราะเป็นคนค่อนข้างเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ตึกมันทันสมัยดูสะอาดปลอดภัย ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งหนูเริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆเกี่ยวกับลิฟต์ในตึกนั้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆค่ะ
มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นบ้างครับ เล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยครับ
เริ่มแรกเลยคือบ่อยครั้งที่หนูกดลิฟต์จากชั้นไหนก็ตาม หรือแม้จะลิฟต์ว่างๆที่วิ่งผ่านชั้น 13 มันจะชอบเวทเจาะที่ชั้น 13 ตลอดเลยค่ะพี่แกรม ทั้งๆที่ไม่มีใครกดค้างไว้ไม่มีไฟเรียก แล้วพอลิฟต์เปิดออกก็จะไม่เจอใครเลยสักคนค่ะ แต่สิ่งที่หนูสังเกตเห็นคือทุกครั้งที่ลิฟต์เจาะที่ชั้น 13 เนี่ย หนูจะรู้สึกได้ถึงลมเย็นๆที่พัดออกมาจากลิฟต์ ทั้งที่ในลิฟต์มีแอร์นะ แต่มันเป็นความเย็นที่แปลกๆค่ะ เย็นจนยะเยือก แล้วก็มีกลิ่นดอกไม้ประหลาดๆลอยมาค่ะ เหมือนกลิ่นดอกไม้ที่ใช้ในงานศพคล้ายๆกลิ่นดอกไม้ขาวผสมกับกลิ่นธูปจางๆ มันไม่ได้แรงมากแต่ก็ทำให้หนูรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่ได้กลิ่น
กลิ่นดอกไม้ในงานศพเหรอคะ ฟังดูน่าขนลุกนะครับ แล้วคุณเพลินตาเคยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมงานฟังบ้างไหมครับ
เคยเล่าให้พี่ที่ทำงานคนหนึ่งฟังค่ะพี่แกม พี่เขาบอกว่า อ๋อ ชั้น 13เหรอ ชั้นนั้นอะเขาว่ากันว่าเฮี้ยนที่สุดในตึกแล้วนะ มีเรื่องเล่ามานานแล้วว่ามีคนเคยโดดตึกจากชั้นนั้น หนูได้ยินก็ใจไม่ดีเลยค่ะ แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าขานๆกันไปเรื่อยๆ
แล้วคุณเพลินตาเคยเจออะไรที่ชัดเจนกว่านั้นไหมครับ
มีอยู่คืนนึงค่ะพี่แกม เป็นคืนที่หนูต้องกลับบ้านดึกมากๆ เพราะทำงานเลิกช้าแล้วต้องเคลียร์เอกสารคนเดียว ตอนนั้นประมาณตี 1ได้ค่ะ ตึกแงบสนิท ไม่มีใครอยู่แล้ว ไฟตามทางเดินก็สลัวสลัว หนูเดินไปกดลิฟต์ที่หน้าลิฟต์ตัวเดียวในโซนนั้นที่ยังเปิดบริการอยู่ค่ะ แล้วลิฟต์ก็มาจอดที่ชั้นหนูพอดีค่ะ พอประตูลิฟต์เปิดออก หนูก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างในค่ะ
คุณเพลินตาเห็นผู้หญิงคนนั้นชัดเจนเลยเหรอครับ
ไม่ชัดมากค่ะพี่แกม พอลิฟต์ค่อนข้างมืด ออกจะสลัวสลัว แล้วเธอก็ยืนหันหลังให้หนูอยู่ค่ะ เป็นผู้หญิงผมยาวประบ่า สวมชุดสีขาวธรรมดาธรรมดา ดูแล้วเหมือนพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งค่ะ หนูก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าเป็นพนักงานคนอื่นที่ทำงานเลิกดึกเหมือนกัน ก็เลยก้าวเท้าเข้าไปในลิฟต์ พยายามจะกดปุ่มชั้นจีค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
พอหนูก้าวเท้าเข้าไปในลิฟต์ แล้วกำลังจะเอื้อมมือไปกดปุ่ม จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามาอย่างช้าๆค่ะพี่แกม ใบหน้าของเธอซีดเผือด จนแทบจะกลืนไปกับชุดสีขาว ดวงตาโบกลวง ไม่มีแววตาใดๆเลยค่ะ มันว่างเปล่าเหมือนไม่ใช่ดวงตาของคนมีชีวิต แล้วเธอก็ยิ้ม ยิ้มแบบที่หนูไม่เคยเห็นใครยิ้มแบบนั้นมาก่อน รอยยิ้มที่บิดเบี้ยว กว้างจนผิดปกติ แล้วริมฝีปากของเธอก็ขยับช้าๆเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง
แล้วเธอพูดว่ายังไงครับ คุณเพลินตา
เธอไม่ได้พูดเป็นคำพูดที่ชัดเจนค่ะพี่แกม มันเป็นเสียงกระซิบแผ่วๆ เหมือนเสียงลมที่ลอดออกมาจากช่องแคบๆ ผสมกับเสียงเสียดสีของอะไรบางอย่าง แต่หนูรู้สึกได้ว่า เธอกำลังบอกว่า มาอยู่ด้วยกันสิ ที่ชั้น 13อยู่นี่ กับฉัน ตลอดไป เสียงของเธอมันเย็นเยือก เจาะลึกเข้าไปในโสตประสาทของหนูเลยค่ะ
คุณเพลินตากรีดออกมาเลยใช่ไหมครับตอนนั้น
หนูตัวแข็งทือไปหมดเลยค่ะพี่แก้ม ขาชาไปหมด ไม่สามารถขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว สายตาหนูจ้องไปที่ดวงตาโบกลวงของเธอ ด้วยความหวาดกลัวขั้นสุด แล้วจู่ๆลิฟต์ก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรงค่ะเหมือนถูกเขย่าอย่างบ้าคลั่ง ไฟในลิฟต์ก็กระพริบติดติดดับดับๆพร้อมกับเสียงสัญญาณเตือนดังลั่น แล้วลิฟต์ก็ร่วงลงไปอย่างรวดเร็ว หัวใจหนูหล่นวูบไปที่ตาตุ่มเลยค่ะพี่แกม
ลิฟต์ร่วงลงไปเหรอครับ คุณเพลินตาได้รับบาดเจ็บอะไรไหมครับ
หนูคิดว่าหนูไม่รอดแล้วค่ะพี่แกม ตอนนั้นทุกอย่างมืดสนิท หนูได้ยินเสียงกรีดร้องของตัวเองปนกับเสียงเหล็กเสียดสีกระดังสนั่นไปหมด แล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะของใครบางคน เสียงหัวเราะที่เย็นเยือกราวกับกำลังสนุกกับความหวาดกลัวของหนูอยู่ มันดังวนเวียนอยู่ในหัว จนกระทั่งลิฟต์หยุดกระทันหันอย่างรุนแรง หนูตัวกระแทกกับผนังลิฟต์หนูแรงจนจุ แล้วทุกอย่างก็เงียบสงบลง ไฟในลิฟต์กลับมาติดเป็นปกติ แต่ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว เหลือแต่หนูคนเดียวในลิฟต์ตัวสั่นเป็นลูกนก
แล้วคุณเพลินตาทำยังไงครับหลังจากนั้น
หนูรีบกดปุ่มฉุกเฉินรัวๆค่ะพี่แกม กดซ้ำไปซ้ำมาจนมือชา ตัวก็ยังสั่นไม่หยุด จนกระทั่งมีพนักงานรักษาความปลอดภัยหลายคนวิ่งเข้ามาช่วยเปิดประตูลิฟต์ออก เขามองหน้าหนูด้วยความตกใจ เพราะสภาพหนูตอนนั้นคงแย่มาก พอออกมาได้หนูขาอ่อน ไม่มีแรงจะเหยียดเลยค่ะพี่ พี่รปภต้องช่วยประคอง หนูได้แต่พูดว่าชั้น13ผู้หญิง ชั้น13ซ้ำๆแล้วหนูก็วิ่งหนีออกมาจากตึกนั้นทันที ไม่กล้าหันหลังกลับไปมองเลยค่ะ
แล้วคุณเพลินตายังทำงานที่บริษัทนั้นไหมครับ
ไม่แล้วค่ะพี่แกมหลังจากนั้นหนูก็ลาออกจากงานทันทีเลยค่ะ ทั้งทั้งที่เป็นงานที่ดีมาก เงินเดือนก็ดี แต่หนูไม่สามารถกลับไปที่ตึกนั้นได้อีกเลยค่ะ แม้แต่นั่งรถผ่านหนูยังต้องหลับตาเลยเพราะภาพผู้หญิงคนนั้นกับเสียงกระซิบของเธอ ยังติดตาและหลอนอยู่ในหัวหนูตลอดเวลา บางทีตอนกลางคืนหนูได้ยินเสียงลิฟต์ดอดที่ชั้น13แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบนั้นซ้ำๆมันทรมานมากค่ะพี่แกม
คุณผู้ฟังครับ นี่คือประสบการณ์สุดหลอนที่เกิดขึ้นกับคุณเพลินตาในลิฟต์ของตึกสูงแห่งหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าบางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด และบางสถานที่ก็อาจจะมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่กันกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ขอบคุณคุณเพลินตามากนะครับ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวที่ทำให้พวกเราขนลุกไปตามๆกันในคืนนี้
ยินดีค่ะพี่แกมหวังว่าเรื่องของหนูจะไม่ทำให้ใครกลัวกันขึ้นลิฟต์นะคะ
ครับคุณผู้ฟังสำหรับคืนนี้เวลาของเราในรายการเรื่องเล่าคืนหลอนก็หมดลงแล้ว หวังว่าเรื่องราวในคืนนี้จะทำให้ทุกท่านได้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้นนะครับ และขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี หรืออาจจะไม่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับเรื่องเล่าเขย่าวขวัญที่จะทำให้คุณขนหัวลุกได้มากกว่าเดิมสำหรับคืนนี้พี่แกรมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ